โอเคก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ยนต์เกมเมอร์นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม PES 2017 นะครับเจอปัญหาอีกแล้วนะครับเมื่อลง Windows ใหม่ หรือว่าเครื่องที่ติดตั้งใหม่นะครับจะเจอปัญหาก็คือที่ผมเจอตอนนี้เป็น Error Msvcp100.dll นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Error ของเกม PES 2021 2019 หรือ 2017 ก็เดี๋ยวใช้วิธีการแก้เหมือนกันนะครับไปศึกษาข้อมูลมานะครับบอกว่าเป็นเกี่ยวกับ Microsoft Visual C++ นะครับ 2010 ก็ทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับมาที่ลิงก์ของผมด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับก็คลิกดาวน์โหลด เลือกทั้งหมด3ตัวแล้วก็คลิก next นะครับคุณจะได้ไฟล์มาทั้งหมด3ตัวแบบนี้นะครับเมื่อได้ไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับให้เริ่มติดตั้งตั้งแต่แรกเลยครับ คลิก yes ไปเลยครับ อ๋อตัวนี้ โอเคตรงนี้ไม่ต้องติดตั้ง please resolve the following ตัวนี้ไม่ต้องติดตั้งนะครับตัวนี้คลิกชุดไปเลยครับ มาเริ่มติดตั้งตัวนี้ครับพูดผิดเมื่อกี้ผมโหลดมา2อันเราโหลดมา3อันนะครับแต่เราติดตั้งแค่2อันพอนะครับ คลิกดับเบิลคลิกที่ตัวนี้นะครับ VCR นะครับ x64 yes นะครับ โอเคของผมมันติดตั้งไปแล้วนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับคุณก็คลิก next ไปได้เลยนะครับแต่ของผมมันติดตั้งไปแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ x86 นะครับ ของผมมันขึ้นติดตั้งไปแล้วมันจะขึ้น repair กับ remove นะครับของเพื่อนก็ ติดตั้งไปได้เลยนะครับเมื่อติดตั้งไปแล้วนะครับ จะเข้าเกมได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาทดสอบกันดูนะครับ ก็ถ้าเป็น PES 2017 นะครับถ้ามี Sider ก็กด Sider ด้วยนะครับของผมก็ทำการลง patch เสริมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเหลือทดสอบให้มันนิ่งนะครับว่าจะใช้งานได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองเปิดเกมดูนะครับว่าจะใช้งานได้ไหม ถ้าเกมมันติด Error นะครับแม้แต่เปิดโปรแกรม Setting มันก็จะไม่ขึ้นให้เรานะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ขอปิดเสียงก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว โดนลิขสิทธิ์อีกช่วงนี้โดนลิขสิทธิ์บ่อยมากเลย ผมจะลงไว้อีกช่องหนึ่งนะครับก็ไปดูแล้วก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับช่องใหม่ของผมนะครับ เผื่อช่องนั้นบินนะครับก็มาสนับสนุนช่องนี้ได้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ ถามว่าเล่นได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมขอเทสก่อนแล้วกันว่าเล่นได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ทำการติดตั้งไปแล้ว หลังจากที่ติดตั้ง Microsoft C++ 2010 นะครับก็ สามารถเล่นได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอทดสอบนะครับเป็น แมตช์กระชับมิตรนะครับ ใครที่จะสนใจติดตั้ง PES 2017 นะครับเป็นอัปเดตใหม่ก็เดี๋ยวรอเลยนะครับ เพราะว่ากำลังจะทำการ อัปเดตตัวเกมแล้วก็เดี๋ยวทดลองระบบด้วยนะครับจะได้ชุดใหม่แล้วก็จะได้นักเตะใหม่ล่าสุดนะครับด้วยตัวนี้ยังเป็นชุดเก่าอยู่เนาะ นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเทสดูเลยแล้วกันว่าติดบั๊กอะไรหรือเปล่า บางคนบอกว่าโหลดเข้าเกมไม่ได้ก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูแล้วกันได้หรือเปล่านะครับ มา โอเคนะครับ ก็เคลียร์บอลอะไรได้นะครับ scoreboard ก็ขึ้นให้ ก็ สนุกครับ 2017 ครับ เล่นง่ายดีแล้วก็ไม่กินสเปคเครื่องเท่าไหร่นะครับเครื่องที่ไม่ค่อยแรงมากอย่างเช่นพวก Ryzen 3รหัส 3,000 รหัส 5,000 เนี่ยรหัส 3,000 น่าจะต่ำเกินไปสำหรับโน้ตบุ๊กนะ รหัส 5,000 กำลังพอดีสำหรับ Ryzen 3 ถ้าเป็นพวกIntel ก็จะเป็น i3 พวกนี้ ก็พอได้อยู่นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สามารถเล่นได้ ก็ไปลองทดสอบกันดูนะครับก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปด้วยครับก็ลิงก์เดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ